มี กล้วยน้ำว้าสุก กล้วยน้ำว้าสุกเดี๋ยวให้แม่ลูกอ่อนกัน เยอะหน่อย แม่ลูกอ่อน เป็นไง โอ้ ให้นมลูกเยอะผอม ก็ต้องบำรุงกันหน่อย อ่ะ กล้วย ให้กินเลยเต็มที่ ทั้งแม่ทั้งลูกเลยกินด้วยกัน อ่า กินด้วยกันเลยเต็มที่เลย นั่นแหละ กินที่แม่ตัวนี้กล้อง อ่านั่น ก็สำคัญ ต้องให้กินต้องให้น้ำนมลูก เป็นเสริมนะครับผมสำหรับแพะแกะ การให้กล้วยน้ำว้าสุก สำหรับแม่ลูกอ่อน ดีนะครับ ให้น้ำนมลูกดีแล้วก็แข็งแรงลูกลำบึกเลย ตัวผู้อนาคตพ่อพันธุ์ ลูกดับเปอร์นะครับผม ก็ให้ทุกวันนะครับผมให้ทุกวัน ช่วงที่ให้น้ำนมลูก บางวันอาจจะน้อยกว่านี้บางวันอาจจะมากกว่านี้นะครับผม เต็มที่เลย สัตว์เศรษฐกิจครับ แกะ ตัวนี้เป็นแกะนะครับผม แม่ลูกอ่อน แม่ลูก ให้นมลูกทุกวันต้องช่วยหน่อยนะครับ บางทียื่นให้กินกลัวคนก็ไม่อยากกินก็เลย วางให้กับพื้นก็กินได้ครับ เป็นแนวทางสำหรับพี่น้องเกษตรกรเรานะครับผมโทรพูดคุยกันได้ที่เบอร์โทรศูนย์ แปด เก้า แปด สอง เก้า ศูนย์ หก ศูนย์ ห้านะครับผม ตัวเล็กกินได้นะครับ กล้วยน้ำว้าสุก ดีต่อแพะแกะครับผม กินกล้วยกับแม่ไหม อืม เพิ่มความหวานน้ำตาลจากผลไม้สุกนะครับผม